ในแต่ละปี มีการเกิดเพลิงไหม้ สามจุดแปด ล้านครั้งทั่วโลก โดยปัจจัยเกิดจากหลายสาเหตุ แต่ในหลักความเป็นจริงแล้ว ความสูญเสียเหล่านี้สามารถป้องกันได้ หากมีการติดตั้งระบบป้องกันภัยอย่างถูกต้องตั้งแต่แรก เมื่อตกอยู่ในเหตุเพลิงไหม้ จะมีเวลาเพียง ห้า นาทีเท่านั้น ในการออกมาจากจุดเกิดเหตุ โดยผู้เสียชีวิตราว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่แม้แต่อยู่ในห้องต้นกำเนิดไฟ และ สามในสี่ เสียชีวิตเพราะควันไฟที่ลามไปทั่ว ซึ่งปัจจุบันพื้นที่สำนักงานอาคารใหญ่ ได้มีการติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุก คือ เครื่องตรวจจับความร้อน และสปริงเกอร์ แต่นั่นมันไม่เพียงพอสำหรับการยับยั้ง ควรมีการติดตั้งระบบป้องกันเชิงรับ คือ การป้องกันด้วยการปิดช่องเปิดต่างๆตามพื้น และผนังที่เป็นทางเดินของไฟและควันไฟ Fire Protective กระจกทนไฟ จัดเป็นกระจกนิรภัยชนิดหนึ่ง จะมีคุณสมบัติในการทนไฟและควันไฟ ไม่ล้มไม่แตกในช่วงระยะเวลาหนึ่งขณะที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ แต่ความร้อนยังคงส่งผ่านกระจกมาได้ สามารถช่วยให้มีเวลาในการอพยพได้อย่างปลอดภัย และสามารถป้องกันทรัพย์สินมีค่าไว้ได้ทัน แต่จะไม่เหมาะกับการนำไปทำกระจกผนัง Fire resistive กระจกกันไฟ มีคุณสมบัติที่เหนือชั้นกว่ากระจก Fire Protective โดยจะสามารถป้องกันความร้อน เปลวไฟ และควันไฟไว้ได้ กระจกกันไฟคลาส อี ไอ สามารถกันไฟได้เต็มที่ สอง ชั่วโมง ขึ้นกับความหนาและสเปคของกระจก โดยก่อนติดตั้ง ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ วิศวกร หรือสถาปนิก เพื่อความถูกต้องในการออกแบบ หากมีข้อสงสัย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์สอง เก้าหกศูนย์ สองเจ็ดเก้าศูนย์ หรือ ไลน์ แอท TYK Group ผู้เชี่ยวชาญด้านกระจกตกแต่งครบวงจร